เฮ็ดหยังน้อบาดนี่มาจอบเบิ่งอะนะ ทำไรท่าน เอาถามบ่ปากไม่เยดักด้วยเนี่ย
อ๋อ
ถามว่าทำอะไร
ใส่สาย ใส่คลื่นไว้ ไว้โทรหาเมียน้อย เสาจะได้แบบโทรได้ไกลๆอะไรเงี้ยเวลาคิดถึงเมียน้อยก็แบบว่า เราจะมีคลื่นมีสัญญาณ
อืม หาเสาดีๆล่ะ
โอ้เสานี้เรดาร์นี่เมียจับไม่ได้อะ
อืมระวังเสาตกน้ำมันนะมึง
กูกลัวมึงตกมันมากกว่า ก็เป็นเสาอากาศเนี่ยครับวิทยุสื่อสาร
อืม
มันมีอ่าสองฝั่ง อ่าอันนี้เราจะมาใส่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ก็อยู่นี่ นี่ อันนี้มันมีแล้วฝั่งหนึ่ง
อืม
เสาอ่ะคลื่น ซี บี วิทยุสื่อสารใส่ เดี๋ยวจะไปใส่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้มาใหม่
ลูกชายก็มาแอบมองบอกพ่อทำอะไร <laughs>
นี่ครับแล้วก็ ถอดเอากระจกออกนะครับ กระจก ถ้ารุ่นในพวก Peterbilt หน้าเหลี่ยมหรือว่ารุ่นนี้นะถอดกระจกเหมือนกันนี่ เอียงกระจกไปทางใดทางหนึ่งแล้วมันจะมีคลิปตรงเนี้ย กดลงปึ๊บกระจกก็จะหลุดออกนะครับ
แบบ
กระจกตัวนี้ก็เป็นแบบฮีเตอร์นะครับ กระจกแบบฮีเตอร์นี่รถ
นี่ไง ซ่อนตังนี้ก็ได้นะนี่ กดคลิกออกมาเงินร่วงเลย
แล้วทำไมมึงเพิ่งมาบอกกู
<laughs> เออ กูก็ลืมนึกไปอ้อมิน่าล่ะ
ไม่ได้แล้วกูเสียที่ไปแล้วหนึ่งที่เลย แล้วมาแนะนำกูกูแจบยังไงแต่เนี้ย
กูหาที่ไปหมดแล้ว แอบไม่ได้หรอก
น้ำตาลร้านเอเชียซื้อมา
อืม
หวานมากเลย
<laughs>
เหมือนของไทยเลยอ่ะ โอ้ยตัวก็อ้วนเว้ย เดี๋ยว อีมาให้หน่อย
อะไร
หยิบเครื่องมือให้หน่อยสองตัวนี่
โอ้ย มาหาใส่กันเว้ย อันไหน
นะสองตัวที่วางอยู่นั่น
นี่
ก็ที่วางอยู่เนี่ย
นี่
เออคู่กันน่ะ อ่า วันนี้โทรไปพยายามหาซื้อประกันชาไทยเพื่อให้มันควบคุมแค่สองอาทิตย์จะเอารถไปใส่ปั๊มลมกะว่าจะไปใส่ก่อนปีใหม่ โทรไปหาบริษัทที่ตัวเองมีประกันอยู่ด้วยเขาไม่รับทำแบบว่าชั่วคราวอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวต้องรอเอาประกันกับบริษัทหลังปีใหม่ ตอนแรกว่าเออช่วงนี้สโลวันหยุดเยอะอะไรเงี้ยจะเอารถไปทิ้งไว้แล้วใส่ปั๊มลมทีเดียว
เสียแผน
ก็คงต้องรอประกันเสียแผน
อืม
เพราะว่าถ้าเราซื้อประกันบริษัทเราก็รวมไปทีเดียวเดือนนั้นเลยไงไม่ต้องซื้อแยกแต่ถ้าสมมุติว่าถ้ามันไม่แพงมากสองอาทิตย์เนี่ยตอนแรกว่าจะเอาอยู่เออถ้าไม่กี่ร้อยเหรียญอะไรเงี้ยก็จะเอาอยู่แต่ว่า
อืม
มันไม่มีมันไม่มีแบบ cover แบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ย แค่ต้องการประกันเพื่อที่จะขับไปอู่แค่นั้นเองประมาณสามร้อยยี่สิบโล
อือหือ
ไปแล้วกลับ
อือหือ
ไม่น่าใส่จริงๆไม่น่าเกินสองสามวันหรอก ใส่อะไม่นานหรอก ใส่ไม่เกินสองสามวัน ก็ตอนนี้ก็ ต้องรออาทิตย์หน้าแหละ รออาทิตย์หน้า เอ่อ ไม่ใช่รออาทิตย์หน้ารอเดือนหน้าซื้อประกันจากบริษัทแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ เอารถไปใส่ปั๊ม
ดีแล้ว สมควรออกไปวิ่งได้ละ จอดนานแล้วเนี่ย เอฟ ซี รอคอยและลอยคอ <laughs> นี่ ยางเส้นนี้เท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่แน่
ยางเส้นนี้เท่าไหร่ ยางหน้าเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยเปลี่ยนทำไม
อ่าถามราคาว่าประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าเป็นมิชลินก็อีกเท่าไหร่ ถ้าเป็นมิชลินก็ เส้นละประมาณเจ็ดร้อยเหรียญ
เออ นั่นแหละ ถ้ามันไม่วิ่งนะ เจ็ดร้อยเหรียญกูงัดไปขายแน่แหละ หมุนหมุนหมุน ลงขายเลย เสียขาข้างหนึ่งเลยแหละมึงเอ้ย <laughs> เหมือนไอ้นี่เลย อ่า สายดำกับสาย สายดำกับสายขาว สีส้มกับสี สีเทา
เดี๋ยวเสริมหล่อกันนะ
แก่ละ เป็นปงมาก
ปากมาเด้อ ไม่ใช่ขับขับไป
กระจกรั่ว
กระจกหลุดชี้หายเลยตอนนี้ เอ๊ะ นะเราก็ได้หนวดกุ้งแล้ว แต่นี้เดี๋ยว
ไม่เอาหนวดหมึกใส่อะทำไมหนวดกุ้ง
เดี๋ยวพอ ไอ้คันนี้ใส่ปั๊มลมเสร็จซื้อประกันพร้อมออกเดินทางจะถอดอันคันนู้นออกมาหมดเลยถอด ซีบงซีบีทุกอย่างย้ายของเครื่องมือลงอะไร ขึ้นคันนี้ ส่วนคันนั้นเดี๋ยวมีคนไปเอามาเอาไปเอง ขนาดนะเราจะเอารถไปวิ่งนะครับ บริษัทก็ยังต้องเอารถไปทิ้งรอไว้ให้เรานะ เอ่อบริการทุกอย่างพร้อม นัดให้และให้นะครับ ทุกอย่างเขาบริการหมดดีไม่ดีเดี๋ยวเขาเอารถไปทิ้งไว้เรารถเรากลับเดี๋ยวเขาจะส่งคนไปเอารถเขาคืนเองนะ ง่ายๆ โอเคทุกคน พบกันใหม่
ตอนไหนอะ
มืออื่น
มืออื่นมาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ทุกวันนี้ไลฟ์สดทุกวันเลยอ่ะ
<laughs>
หนีโผล่ไปทางนั้นทีแฟนคลับก็ตามหาไปเถอะมึงไปโผล่ที่ไหนวะ ฮะพบกันใหม่ครับ